ปาดนี่ครับพี่น้องครับนี่ไก่ทองคำแปดเก้านะครับซึ่งตอนนี้มีอายุได้ห้าวันหลังหว่านครับพี่น้องครับนี่ปาดเกิดดีครับครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม แต่ละมือนะครับก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสารนะครับทางด้านการเฮ็ดนาเนาะมาเว้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังกันนะครับเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ครับผม เราอยู่กันที่นี่ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากที่เราได้ทำการว่านเขานะครับทั้งสี่สายพันธุ์แล้วนะครับผม ที่นี่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับสายพันธุ์ที่หนึ่งครับผมนี่ ไก่ทองคำแปดศูนย์ครับประมาณสิบมือแล้วครับพี่น้องครับนี่ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับเอาน้ำมาหวดเนาะผลปรากฏว่าปุ้ยงามคักเลยทีเดียวครับผม สำหรับสายพันธุ์ที่สองครับพี่น้องครับนี่ไก่ทองคำแปดเก้าครับผม เป็นคลิปสำหรับมื้อนี้เนาะสิมาเว้าจากันนะครับว่าเป็ดจากการที่ว่านไปแล้วห้ามื้อผลปรากฏว่าสิเป็นยังไงครับผมในการเกิดในการงอกเนาะ ส่วนสายพันธุ์ที่สามนะครับก็คือหอมพวงหรือว่าจัสมินเบอร์ยี่สิบนะครับแล้วก็สายพันธุ์ที่สี่ เป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่นะครับผมที่ทำการเพาะปลูกอยู่หมองนี้นะครับมีชื่อสายพันธุ์ว่าห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับยังถี่คลิปนะครับนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร ได้เว่าจาไปแล้วนะครับผมเอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับ เราจะมาดูไก่ทองคำแปดเก้าครับมาเว่าจาถึงเรื่องของพัฒนาการ หรือว่าความคืบหน้านะครับหลังจากที่ว่านไปแล้วหามือครับพี่น้องครับว่าสิเกิดดีสิงอกดีขนาดไหนนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับเฮามาเบิ่งกล้องทางนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เริ่มจากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันชัดๆครับผมไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับซึ่งตอนนี้มีอายุได้สิบวันครับ นี่กำลังทำการหวดน้ำนะงามมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับไก่ทองคำแปดศูนย์ของเรานะครับผมเอาบาที่นี่เขาว่าโฟกัสนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้าวสายพันธุ์นะครับ ที่วันตามติดกันมานะครับนั่นก็คือไก่ทองคำแปดเก้าครับพี่น้องครับ หลังจากที่ทำการว่านได้หามือแล้วเป็นอย่างไรนะครับอยากให้พี่น้องป้องปายนะครับผม ได้เบิ่งกันครับผมนี่ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ เป็นยังไงบ้างครับผม ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยเบิ่งเนี่ยเกิดดีคักปานยังครับพี่น้องครับนี่เลี้ยวไปนี่ปาดเป็นตาสอนให้ ว่ามันเกิดทุกเมล็ดผมนะครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาเขามาเบิ่งขอบทั้งนี้ครับพี่น้องครับนี่ ขอบทั้งคันแท่หน้าโอ้ยเบิ่งนะครับนี่ เลี้ยวไปทางใดนี่เป็นตาสอนให้เนาะ บ่มีหมองวางเลยทีเดียวครับผม นี่ก็คือข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผมนี่ หูจักกันดีนะครับผม จากคลิปของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ได้เว่าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับเรื่อยๆนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ ซึ่งเป็นข้าวสายพันธุ์ที่อยู่คู่กับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับผม นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ แล้วก็แฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับได้เฮ็ดหลายสิบคลิปเลยทีเดียวนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ ซึ่งเฮาเฮ็ดในพื้นที่ โคกหนองนาท่ามนะครับอยู่หม่องนี้เนี่ย สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับในฤดูกาลนาปี แต่เรามาใส่นาปังรอบที่สองนะครับผมในพื้นที่ประมาณสิบไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งการเพาะปลูกครั้งนี้นะครับเป็นการทดสอบนะครับเป็นแปลงทดลองหรือว่าแปลงสาธิตนะครับเป็นการเปรียบเทียบกัน เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะลำต้น ลักษณะของการแตกกอลักษณะของรวง ลักษณะของเมล็ดนะครับผม รวมไปจนถึงเรื่องของผลผลิตนะครับทั้งสี่สายพันธุ์นะครับ บ่ว่าสิเป็นไก่ทองคำแปดสิบไก่ทองคำแปดเก้า จัสมินเบอร์ยี่สิบนะครับหรือว่าหอมพวงนะครับ หรือว่า อีกหนึ่งสายพันธุ์ของเราก็คือห้าสี่ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผม ไก่ทองคำแปดเก้านะครับหลายๆคนอาจสิ มีความคุ้นเคยเป็นอย่างดีหลายๆท่านมีความคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับ แต่ว่าอีกหลายๆท่านนะครับก็ยังไม่มีความคุ้นเคยนะครับว่าจะให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันนะครับว่า สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับมีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับแปดสิบเก้าวันครับเป็นข้าวเจ้าพื้นแข็ง เฮ็ดเพื่อสิขายอย่างเดียวครับสามเดือนได้ขายครับพี่น้องครับแปดสิบเก้าวันเนาะลำต้นแข็งแรงแต่ก็ได้ดีนะครับสามารถใส่ หรือว่าทำการเพาะปลูกนะครับทุกฤดูกาลนะครับเนื่องจากว่า เป็นข้าวที่บ่ไว้ต่อแสงเนาะเป็นข้าวนาปังครับพี่น้องครับ อย่างที่ผมได้เอามาใส่นะครับในนาปีปีนี้เนาะครับเนาะ ที่สำคัญที่สุดนะครับอีกประการหนึ่งก็คือเป็นข้าวที่มีลักษณะเมล็ด ใหญ่และก็ยาวครับพี่น้องครับนี่เนาะดังนั้นเมื่อเขาไปขาย ทั้งล้านเขาทั้งโล่งสีเพิ่นนี่เพิ่นบ่ตีครับผมเนื่องจากว่าเป็นข้าวที่ มีลักษณะเมล็ดใหญ่และก็ยาวครับพี่น้องครับ และที่สำคัญที่สุดเรื่องของผลผลิตครับผม หนึ่งพัน กิโลกรัมหรือว่าหนึ่งตันเนี่ยถือว่าหน่อยสุดครับพี่น้องครับแต่ว่า บางท่านที่บริหารจัดการได้ดีนะครับตันสองตันสามตันสี่ตันห้าตันหก เลยทีเดียวนะครับผม เอาจังได้ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม ในการติดตามเบิ่งถึงพัฒนาการความคืบหน้าของ พื้นที่อยู่หม่องนี้เด้อครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาท้ายสุดนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจอยากจะได้ข้าวสายพันธุ์ใดนะครับ บ่ว่าสิเป็นข้าวหน้าปีหรือว่าข้าวหน้าปังนะครับ ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับข้าวสายพันธุ์พื้นเมืองต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวเปลือกเมล็ดสีขาวเปลือกเมล็ดสีแดงเปลือกเมล็ดสีดำเปลือกเมล็ดสีม่วงมีอยู่นี่ทั้งเบิดเลยนะครับที่แฮปปี้การเกษตรครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับผม ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับผมเอาอย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับในการประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตร แชนแนลนะครับสี่ขออนุญาตบาดคำในการเลาะไปเบิงไฮเบิงหน้านะครับผมเลาะเบิงน้ำเบิงในเนาะหลังจากที่เขาทำการขอดน้ำนะครับในไฮหน้าบางส่วนแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมบุ้ยพี่น้องครับนี่เป็นตาสอนให้เนาะไก่ทองคำแปดเก้าครับผม